ท่าน วันนี้พูดถึง ทุกข์ใจใครควรรับผิดชอบ วันนี้เราจะได้เห็นว่า ใครล่ะ ควรรับผิดชอบ ความทุกข์ในใจของเรา บ่อยครั้งเมื่อเราเกิดความทุกข์เราโทษสถานการณ์ โทษผู้คน ว่าพูดอะไรบางอย่างหรือทำอะไรบางอย่าง ทำให้เราเป็นทุกข์ ทำให้เราหงุดหงิดทำให้เราเสียใจทำให้เรารู้สึกแย่ การที่เราโทษสิ่งเหล่านั้น โทษผู้คนเหล่านั้น นอกจากไปทำให้ เรา คลี่คลายความทุกข์แล้วเนี่ย บางครั้งอาจจะทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาก็ได้ เอาแล้วทำไมหลายคนถึงยังยืนยันที่จะโทษล่ะ เพราะการโทษมันง่ายดี มันไม่ต้องคิดมาก มันแค่ใช้อารมณ์ แล้วก็ ตำหนิอีกฝ่ายหนึ่ง ว่าเป็นฝ่ายผิด เป็นคนก่อเหตุให้เราเป็นทุกข์ใจ แล้วเราเองก็เป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นเหยื่อของสถานการณ์ โทษอีกฝ่ายหนึ่งว่าเป็นคนสร้างปัญหา เป็นคนก่อเรื่อง ที่สุดเราเองก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร และเพราะเราไม่รับผิดชอบอะไรนี่แหละ มันจึงกลายเป็นปัญหาสำหรับชีวิตของเราเอง ลองมองซิว่าถ้าความทุกข์ใจเราโอนไปให้คนอื่นรับผิดชอบ เราบอกว่าเขาสร้าง ความทุกข์แก่ฉัน เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่เขาไหมที่ต้องมาแก้ไขมาสะสางความทุกข์ในใจเรา เราก็รอใครสักคนหนึ่งมาขอโทษ รอใครสักคนหนึ่งสำนึกผิด รอใครสักคนหนึ่งกลับเนื้อกลับตัว รอใครสักคนหนึ่งยอมรับความจริงว่าเราดีแค่ไหน ซึ่งสิ่งเหล่านั้นบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้น หรือมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยง่าย เพราะฉะนั้นการได้ตระหนักรับรู้ว่าถ้าทุกข์ใจมันเกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยคนอื่นหรือสิ่งอื่นเป็นเหตุปัจจัยหลัก สิ่งข้างนอกนั้นอาจจะเป็นสิ่งกระตุ้นเราก็ได้ เขาพูดเสียงดัง เราโกรธ เราหงุดหงิด เขาหน้าบึ้งใส่ เราเป็นทุกข์ใจ เขาสั่งงานเยอะ เรารู้สึกกดดันและเครียด เขายืมเงินไปแล้วไม่คืนสักที เราก็รู้สึกว่า แย่ รู้สึกผิดหวังกับคนคนนี้ สั่งงานแล้ว เขาทำไม่เสร็จตามกำหนด เราก็โกรธหงุดหงิด เป็นทุกข์ใจ นั่นเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้เข้าใจความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ย เพราะเราเผลอสติ ไม่ระวังใจตัวเอง และการที่เราไม่ได้เห็นความจริงข้อนี้ มันทำให้เรา กล่าวโทษอีกฝ่าย กล่าวโทษสถานการณ์ เราไม่ได้ยอมรับความจริงว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นแค่สิ่งกระตุ้นเร้า ไม่ใช่สาเหตุหลัก เหมือนคน มีมือเป็นแผลเนี่ย เอามือไป แหย่ลงไปในน้ำ ธรรมดา ซึ่งปกติแหย่ไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีแผลมันไม่แสบใช่ไหม แต่เพราะมือตัวเองมีแผล เอาลงไปในน้ำ รู้สึกว่าแสบ เพราะอะไร เพราะมือตัวเองมีแผล น้ำไม่ได้ทำให้มือแสบ แต่เป็น สิ่งที่มากระตุ้นเราเฉยๆ สาเหตุหลักคือมือตัวเองมีแผล ถ้าใจมีแผล ไปเจอเรื่องเล็กน้อยก็กลายเป็นทุกข์อ่ะ ถ้าใจไม่เป็นแผล คือใจมีสติ มีปัญญา มีเรื่องมารุมเร้ามากระตุ้น ก็ไม่ต้องทุกข์ใจ ก็รับมือจัดการเรื่องนั้นอย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลัง มันเท่านั้นเอง คำถามคือเรายังโยนความผิด หรือความรับผิดชอบไปให้กับสิ่งอื่นกับคนอื่นอยู่หรือเปล่าถ้าเรารู้แบบนี้ เราลองมาดูซิว่าจริงๆแล้วเนี่ย อะไรเป็นสาเหตุทำให้เราทุกข์ใจ สาเหตุหลักๆของความทุกข์ใจของเราคือเราต้องการ ให้อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้เกิดอย่างนั้น หรือมันไม่ได้เป็นแบบนั้น หรือบางทีมันยังไม่เกิดสักทีหนึ่ง อย่างเช่นเรานั่งรอใครบางคนใช่ไหมแล้วเขายังไม่มาสักที นั่นความทุกข์เริ่มเกิดละ เริ่มตั้งแต่เราเริ่ม หวัง อยากได้การตรงต่อเวลาหรือหวังการมาของเขา เราอยากได้อะไรบางอย่าง อยากมีอยากเป็นอะไรบางอย่าง หรืออยากที่จะไม่เป็นบางอย่าง ไม่อยากได้ตำแหน่งนี้เลยรู้สึกมันกดดันรู้สึกเป็นทุกข์รู้สึกมันเป็นภาระ แต่ตำแหน่งมันมาแล้วอ่ะ จะอยากเป็นไม่อยากเป็นก็แล้วแต่ มันมีใครที่เหมาะสมหรือไม่มีใครที่แบบ คนอื่น คิดว่าสามารถแล้วอ่ะแล้วก็รับตำแหน่งนี้อย่างเต็มใจก็ไม่ต้องทุกข์ใช่ไหมแต่ถ้าไม่เต็มใจรับเนี่ยรู้สึกแบบโถเวรกรรมทำไมต้องเป็นฉัน นั่นแหละครับเป็นทุกข์ เจ้านายมอบหน้าที่ บางอย่างให้ทำ ก็บอกทำไมไม่มอบให้คนนั้นล่ะ ทำไมมอบให้แต่ฉันแต่ฉันแต่ฉัน ก็ไม่อยากรับงานนี้ นั่นจึงเป็นเหตุแห่งความทุกข์ คือความอยากมีอยากเป็น หรือความไม่อยากจะเป็นบางอย่าง ประการที่สองคือ ความยึดถือ ว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เท่านั้นนะ เงื่อนไข หรือมุมมองบางอย่าง ที่เป็นการตัดสิน ซึ่งภาษาพระเรียกอุปทาน หรือเรียกรวมๆว่าความยึดติดถือมั่น ว่าถ้าพูดแบบนี้ใช่ พูดอย่างนี้ไม่ใช่ ทำแบบนี้ถูก ทำแบบนี้ผิด คิดแบบนี้ใช่ คิดแบบนี้ไม่ใช่ แบบนี้สวย แบบนี้ไม่สวย แบบนี้ใช้การได้ แบบนี้ใช้การไม่ได้ การที่มีมุมมองต่างๆเหล่านี้แหละ กำหนดชีวิตเรา และเราก็ยึดติดในมุมมองนั้น ว่ามันเป็นแบบนั้น รวมถึงมีมุมมองเรื่องตัวเองว่าฉันคือใครบางคน ฉันคืออะไรบางอย่าง และใครอย่ามาแตะฉันเด็ดขาดนะ มาว่าฉันไม่ได้ฉันโกรธนะ นั่นแหละครับ ความยึดติดถือมั่นตรงนั้น หลายคนทะเลาะกันเพราะมีมุมมองที่ต่างกันใช่ไหม มีความยึดติดที่ต่างกัน บางคนชอบ ฝั่งสามกีบอย่างเงี้ย แต่บางคนก็ชอบอีกฝั่งหนึ่ง ก็ทะเลาะกัน ทั้งที่ เรื่อง ที่มันชวนทะเลาะมันก็แค่นิดหน่อย ทั้งที่ เรามีแค่ความต่างเรื่องเดียวอะ เรื่องความเห็นทางการเมือง แต่เรามีอะไรอย่างหลายๆอย่างที่เหมือนกันน่ะ เราเป็นคนไทยเหมือนกัน เราเป็นคนที่รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน เราเป็นคนดีเหมือนกัน หรือเราเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน มองดูให้ดีนะ หลายๆครั้งเรามีความ เหมือนกันมากกว่าความต่าง แต่เราใช้ความต่างมาทะเลาะมาขัดแย้งกัน มาทำให้ตัวเอง ทุกข์ใจ แล้วก็โกรธว่าอีกฝ่ายนั่นแหละไม่เข้าใจเรา อีกฝ่ายไม่เห็นด้วยกับเรา สุดท้าย การไปโทษเขาก็ไม่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ เราฟาดงวงฟาดงาเอากับคนในชีวิตของเรา แล้วได้อะไรกลับคืนมาครับ ความสุขเหรอ หรือความทุกข์กันแน่ นั่นแหละ การยึดติดถือมั่น ประการที่3 ความไม่เข้าใจเหตุไม่เข้าใจผล การมองไม่เห็นเหตุเห็นผล ที่แท้จริงของปรากฏการณ์ของสิ่งนั้น มันทำให้เราทุกข์ใจ เห็นเพื่อนหน้าบึ้งมา เราทักเราถามไม่พูด แล้วก็โกรธ หาว่า เพื่อนเนี่ย ไม่รักเรา โกรธเรา เราไม่รู้หรือไม่ได้ยินจริงๆว่าเขาอาจจะมีปัญหาในชีวิตเขาก็ได้ที่เขาทุกข์ใจ นั่นเพราะว่าเรา ไม่ยอมรับความจริงว่ามีหลายเรื่องที่เราไม่รู้แต่เราไม่ได้ยอมรับความจริง เราคิดว่าฉันรู้ทุกเรื่องแหละมันพูดแบบนี้มันแปลว่าอย่างนี้เพราะฉันรู้จักมันดี สิ่งนี้มันเกิดขึ้นแปลว่าอย่างนี้ฉันรู้เลยไม่เราไม่รู้เราเดาเอา จากประสบการณ์บางอย่างจากการเรียนรู้ในอดีตของเรา เรื่องที่เราไม่รู้มากมายเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องชีวิตจิตใจ ถ้าเรายอมรับความจริงตรงนี้เราจะพร้อมตระหนักว่าที่เราทุกข์เนี่ยเพราะความไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันเพราะอะไร การที่เขาทำแบบนั้นเพราะอะไร บางครั้ง คนเขาเข้มงวดกับเราจุดประสงค์จริงๆเขาคืออะไร เขาอยากพัฒนาเราหรือเปล่าหรือเขาต้องการแกล้งเรา แต่ละครั้งเราไปตีโพยตีพายไปตัดสินว่าอีกฝ่ายแกล้งเรา เขาอาจจะต้องการฝึกฝนเราก็ได้ เขากำลังต้องการคาดหวังให้เราพัฒนาตัวเองจนถึงจุดที่มาแทนที่เขาก็ได้ ประการสุดท้ายสาเหตุความทุกข์ก็คือ การคิดในเชิงลบ คิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คิดกังวลใจถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นว่าเดี๋ยวถ้ามันเกิดมันจะเป็นยังไงนะถ้ามันเกิดแล้วเป็นอย่างนู้นอย่างนี้คนที่จะไปฉีดวัคซีนอย่างเงี้ย โอ้โหกังวลใจ ถ้าฉีดแล้วจะเป็นยังไงนะเฮ้ยถ้าเกิดนู่นเกิดนี่เลยไม่กล้าไปฉีด เพราะอะไรเพราะทุกข์ใจไปก่อนล่วงหน้าแล้วคิดไปล่วงหน้าแล้วอะ หรือ มีอะไรบางอย่างที่ต้องรับมือจัดการโอ้โหฉันคงทำไม่ได้เลยเนี่ยฉันไม่เก่งฉันไม่ดีพอฉันไม่สามารถความคิดแบบนี้เป็นกรรม เป็น มโนกรรมเป็นความคิดทางลบทางต่ำที่ทำให้เรามีความสุขใจ เห็นทรัพย์สมบัติของคนวางอยู่ตรงนั้นหรือมีโอกาสที่จะขโมยโอกาสที่ยักยอกเงี้ย สำหรับใครบางคนถ้าไม่มีกิเลสหรือไม่มีความคิดลบๆเนี่ยเขาไม่เป็นทุกข์กับทรัพย์สมบัติตรงนั้นนะ แต่คนที่เป็นทุกข์ก็เพราะว่าเขาอยากจะได้ไง แล้วก็คิดในทางลบว่าเฮ้ยมันต้องเอาให้ได้ ความคิดแบบนี้ทำให้เป็นทุกข์ใจแล้วก็เลยเกิดความอยาก ที่จะขโมย และความอยากก็เป็นเหตุความทุกข์เหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่ามีความจำเป็นที่ต้องทำพร้อมๆกันนั้นไม่เข้าใจเข้าใจผลว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเป็นเรื่องบาปเป็นอกุศลนะเป็นสิ่งที่ทำแล้วมีผลตามมา มากมายเป็น หลายเท่าทวีคูณ เพราะไม่เห็น เพราะไม่รู้ความจริงข้อนี้ จึงกล้าทำผิด ทุจริต คอร์รัปชัน จึงกล้าทำเรื่องชั่วๆ เมื่อโอกาสอำนวย หรือบ่อยครั้งก็เลยสร้างโอกาสให้ตัวเองเลย <laughs> สร้างโอกาสให้ตัวเอง เพื่อทำเรื่องชั่วๆต่างๆ เพราะ ความ อยาก ความยึดถือ ความไม่รู้ และ ความคิดที่ไม่ดีประการต่างๆ วันนี้ฝากท่านทั้งหลายเพียงเท่านี้ มันไม่ใช่หน้าที่นะครับ ของคนอื่นที่จะมารับผิดชอบ ความ ทุกข์ความสุขในใจเรา แต่เป็นความรับผิดชอบของเราอย่าง 100% เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเริ่มตระหนักว่า ฉันแหละเป็นผู้สร้างความทุกข์ใจ และฉันเองก็สามารถคลี่คลายความทุกข์นี้ได้ ด้วยการตระหนักรับรู้มันอย่างมีสติ และใช้ปัญญาคลี่คลาย ไม่อยู่กับตรงนั้น เมื่อปัญญามาสติมาคุณธรรมต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นจากการมีสตินั่นแหละ จากการเข้าใจความเป็นจริงของอารมณ์ความรู้สึกตัวเองนั่นแหละ ขอทุกท่านมีความสุข ก้าวพ้นความทุกข์ต่างๆในชีวิตได้อย่างดี เจริญพร